มีใครอยากถามอะไรบ้างไหม ดูคุณแม่เลือกเพลงแต่ละเพลง
ทำไมพี่ถึงได้เข้ามา ในวงการเนี่ยคะแบบ
ไม่ต่างอะไรจากหนูเลย เล่นดนตรีไปเรื่อยๆทุกคืน
อืม
อ่ะอันดับแรกก่อน เอ็นติด ดนตรีเอกดนตรีสากล แต่ไม่ได้เอกไว้นะเอกทำเป็ด
อืม
หนูก็เรียนดนตรีมาแล้วก็เล่นดนตรี ตามร้านตามร้านอาหารตาม ที่ท่องเที่ยวราตรีทั้งหลายก็เล่นมาเรื่อยๆเล่นมาเรื่อยๆจนจน เนี่ยจนปึ้งเราแบบว่าเรากระชับจนปึ้ง มีวงของตัวเอง แล้วก็มี พี่คนหนึ่ง มาเห็นความสามารถของวง ก็เลยทำเพลงให้วง แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่แกรมมี่ นั่นแหละปึ้ง
อืม
ตามฝันคืออย่างพี่โชคดีที่แบบเดินทางนี้เลยแล้วก็มาทางนี้โดยตลอด เหมือนกับมันไม่เคย มีก็เพิ่งได้บิดบิดเบือนเส้นทางเมื่อเมื่อสามปีที่แล้วที่พลิกผันไปเล่นละครบ้าง แล้วก็เล่นภาพยนตร์ Yes or No เฮ้ย
ได้ดูได้ดู <laughs> อ่า
เด็กรุ่นใหม่จะรู้จักพี่ใน Yes or No มากกว่าขอให้เหมือนเดิม
ขอให้เหมือนเดิมนะ
ไว้จริงเหรอก็คุณแม่หนูให้ฟังอะ นั่นเห็นนะ
หนูก็ชอบ
เห็นปะใช่ไหม
หนูฟังมาตั้งแต่เด็กแล้ว
นั่นไงขอบคุณคุณแม่ทุกคนนะคะ ขอบคุณคุณแม่
พี่ร้อง ใส่ร้ายใส่ร้าย
แต่ว่าแต่ละคนอย่างปูนเนี่ย ปูนก็มีความโชคดีแล้วมีความโชคร้ายอยู่ใน ตัวเองคือชอบทางนี้แต่ก็ไม่ได้เรียนทางนี้โดยตรงหรืออะไรเงี้ยอย่างพี่ก็ สายนี้มาโดย โดยตรงแล้วก็มุ่งพุ่งมาเลยอะไรเงี้ย อืม มีใครถามถามได้อีกถามได้เรื่อยๆอยู่ถึงเช้าอ่ะ
พี่พูดแล้วนะพี่พูดแล้วนะ
ได้อยู่
ถึงว่า
<laughs> ทำทำไงถึงได้อยู่ในวงการได้นานอย่างนี้พี่ก็มีทั้งคนรักทั้งคนเกลียดเป็นเรื่องของมนุษย์คนรักห้าสิบคนคนเกลียดก็ห้าสิบคนเป็นเรื่อง ปกติแล้วอะเพียงแต่ว่า เออพี่ก็แปลกใจตัวเองเหมือนกัน ว่าพี่อยู่มาสิบสี่ปีเข้าไปที่สิบห้า ทุกปี พี่จะได้ พี่ไม่ออกทีวีเฉยๆ ทุกปีพี่จะมีงานที่มันออกเขาเรียกออกสื่อใช่ปะแล้วคนก็จะเห็นแล้วคนก็จะจำ พี่มั่นใจพี่เชื่อมั่นว่าการที่เราเลี้ยงดูบุพการี ทำให้เรามีงานมีเงินถึงแม้จะไม่ได้ร่ำรวยแบบโหฟูฟ้าแบบ แต่มันไม่เคยขาดมือพี่เลย พี่มั่นใจมาก มันเป็นมันเป็นหนึ่งเรื่องที่พี่ยังมั่นใจอยู่และอยากให้น้องๆทุกคนมั่นใจว่า การกตัญญูตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นี่ของจริง ของจริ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 งมีตังค์หมื่นนึงโอ๊ยตายแล้วไม่มีตังค์ โอ๊ยต้องส่งให้พ่อกับแม่โอ้ส่งส่งกันละส่งแปดพันเก็บไปกินสองพัน วางหูโทรศัพท์กดโอนตังค์ ไม่เกินหกชั่วโมงฮัลโหลคุณอินนะคะจะจะจ้างงานไปตรง โอ้ยเงินมาอีกแล้ว นี่มันเป็นปาฏิหาริย์ของพี่นี่พี่เล่าในเรื่องปาฏิหาริย์ของพี่ อย่างที่สอง คนเกลียดพี่เพราะพี่เป็นคนพูดตรง แล้วคนจะหาว่าพี่เป็นคนแรง โอ้แม่งอินนะ เปล่าแค่พูดตรงๆ พูดตรงไปตรงมามันก็จะมีสองขั้ว เราจะไม่ใส่หน้ากากไง เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นความจริงมันก็คือความจริงวันยังค่ำหรือเปล่า ถือว่า เขารับไม่ได้โอเคทำไงดีจอยรับไม่ได้แต่ว่ามันก็คือความจริงหรือเปล่าถ้าเรายืนยันที่จะพูดความจริงและทำในสิ่งที่จริงและถูกต้อง มันก็คงมีคนเห็นค่าของพี่มั้งที่แบบ เออไอ้มันทำตามตรงไปตรงมาเออมันจริงเอามันมาทำงานไหม เออตรงไปตรงมาก็เลยได้งานมาตลอดสิบสี่ปี ถึงแม้จะไม่ ปังเหมือนตอนออกอัลบั้มตอนนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็อยู่อยู่มาได้ตลอด
ตอนนี้ยังเป็นวงไหมครับ
ตอนนี้ไม่อะครับแยกแล้วแยกอีกแยก
แล้วถ้าจ้างก็ต้องจ้างเดี่ยวใช่ไหมครับ
ก็ไม่ค่อยมีคนจ้างแล้วอะ <laughs> พลิกผันไปเล่นไปเล่นละครเล่นหนังส่วนใหญ่สอนหนังสือมีความรู้สึกว่าการสอนให้เด็กรุ่นใหม่แบบไปให้ถึงฝันมันมันภูมิใจนะ แต่ว่าภูมิใจคนละเรื่องกันนะมันเป็นความภูมิใจแบบเราได้ออกอัลบั้มเองมัน ฉันตั้งฝันฉันมาแล้วเอาตอนนี้ก็เหมือนแบบ ดันลูกศิษย์อ่ะไปลูกอ่ะไปไปกันอย่างเงี้ย แต่ถ้าจ้างก็เหลือพี่อินกับพี่แป้งพี่แป้งคือมือ มือเปียโน ใช่พี่หนิงมือกันมือกลองก็ ไปอยู่กับพี่พี่สินเจริญ พี่เสริมกีตาร์โซโล่ก็ไปเปลี่ยนอาชีพเป็น sound engineer พี่น้องมือเบสก็ไปอยู่เมืองนอกเล่นเบสเมืองนอกเลย มันก็แบบทุกคนไม่ได้ทุกคนยังเป็นเพื่อนรักกันอยู่ แต่ว่ามันไม่มีโอกาสพอมันโตขึ้นเนี่ย มันก็จะแบบมีทางเดินของใครของมัน พยายามรวมแล้วรอบหนึ่งเมื่อปีที่แล้วรวมได้แป๊บหนึ่งแล้วก็แยกกันอีกแล้วแต่คือไม่ได้แตกนะ ก็แยกกับแตกไม่เหมือนกัน แตกแล้วมันมีรอยร้าววะ แยกตัวเฉยๆเดี๋ยวประกอบตัวใหม่ น้ำจะถามพี่อิน
นอกจาก
ฮะ
ทำอย่างอื่นบ้างหรือเปล่านอกจากในวงการ
ไม่มีเลยอ่ะเออ เคยทำร้าน ร้านส้มตำ โรงเรียนสอนร้องเพลง อะไรกันผับ อะไรกันทำเสื้อขายเอออันนี้นอกวงการ ไม่สำเร็จสักอย่าง ก็สู้ๆไปสู้เรื่อยๆนั่ง
ไม่ไม่ใช่แนวอะ
ใช่นั่งเย็บปักถักร้อยอยู่เนี่ย นั่งเพ้นเสื้อปักเสื้อขายอะไรเงี้ย ก็สนุกดี ก็ลุยทุกอย่าง แต่ว่ามันก็แปลกเนาะพี่มันเหมือนถูกขีดเส้นมาให้ เดินทางนี้ไปก่อน ก็เดินไปมีความสุขกับมันตั้งใจทำไปสู้ไปอย่างเงี้ย ไม่มีใครถามอะไร รอคำถามรอคำตอบ กูไม่ต้องถามเลยพี่แล้วหรอกคงไม่มีอะไรจะคุยกันแล้วล่ะ เราก็คุยกันหมดแล้ว เราได้คุยกัน พูดไม่ได้
น้ำถามแล้วน้ำหิวด้ว
ทาง ทางรายการอีกรายการหนึ่งเจอพี่ภูมิรายการอีกรายการหนึ่ง
ย
ใครอยากออกเอางี้ใครอยากทำงานเพลงยกมือขึ้น ทำงานเพลงเฮ้ยทั้งหมดเลยเหรอ งานเพลงทั้งหมดเลยเหรอ
ก็เราเป็นนักร้อง
ทั้งหมดเลยเหรอ
เป็นนักร้อง
ถ้าเราเป็นนักร้อง
ก็งานเพลงอ่ะ ใครอยากทำงานด้านการแสดงยกมือขึ้น
ก็อยาก
โอ้
มันก็อยาก
โอ้โอ้
มันก็อยากอะมันได้มันก็ดีแล้วค่ะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ ไอ้นี่ <laughs> อันนี้รักเดียวใจเดียว นี่รักเดียวใจเดียว
แต่ถ้าซิทคอมมาเล่น
ไอ้นี่ได้ยังไง ทำไมถึงอยากทำงานเพลง
ทำให้มันดีที่สุดนะครับ
มันเป็นสิ่งที่ทำให้มาถึงจุดนี้
ผมบอกแล้วผมลองมาแล้วครับ ผมรู้ว่าอันนี้แหละ
อยากร้องเพลงประกอบละคร
เดี๋ยวก็มีประกอบละคร
มันดังทุกเพลงอ่ะ เพลงประกอบละครกี่เรื่องกี่เรื่องดังหมดเลย
ต่อให้ไม่เห็นหน้าคนร้องแต่ก็ยังจำได้ว่าคนนี้ว่าคนนี้แหละ
เพลงละครเพลงหนังอย่างเงี้ย ทำงานเพลงทั้งหมดเนี่ย
สักวันหนึ่ง อยากให้เธอแงนมองดาว
มันเป็นการบ้านหนึ่งการบ้านที่หนูจะต้องทำ
เซลล์
หนูต้องค้นหาตัวเอง อันนี้ไม่ยกตัวอย่างพี่นะ ยกตัวอย่างขออนุญาตยกตัวอย่าง อ่าพี่เบิร์ต พี่เบิร์ตเป็นไอดอลของทุกคนรวมทั้งพี่ด้วย พี่เบิร์ต ขอเล่าเรื่องหนึ่งเรื่องที่พี่พี่จำคำสอนของพี่เบิร์ตได้จนถึงทุกวันนี้ เข้าไปที่สิบห้าผ่านมาพี่เบิร์ตเคยพูดสอนในวันอบรมศิลปินแกรมมี่สมัยก่อน พูดบอกว่าพี่เบิร์ตสอนว่า เราเป็นคนคนเดียว เวลาทำงานตอนนั้นพี่ออกเทปแล้วอ๋อออกเทปออกอัลบั้มแล้วโหเก่าอะ ออกอัลบั้มแล้ว พี่เบิร์ตก็เข้ามาแบบ พูดในในคลาสว่า พี่เบิร์ตคนเดียวจะไม่ทำให้คนอีกเป็นร้อยชีวิตรอพี่เบิร์ต พี่เบิร์ตคนเดียวจะไปรอเขา งงไหมงงไหม นัดกองถ่าย เอ็ม วี นัดกองพี่เบิร์ตสมมตินัดกองเจ็ดโมงเช้า พี่เบิร์ตไปนอนรอแต่หกโมงเลย แล้วก็ไปบอกว่าเบิร์ตมาแล้วนะครับ ทุกคนเป็นร้อยชีวิตอะที่กำลังเตรียมงานเตรียมแสงจัดไฟจัดฉากแดนส่งแดนเซอร์ช่างหน้าช่างทุกคนกุลีกุจอเพราะว่าพี่เบิร์ตมาแล้ว มาก่อนเวลาแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้กดดันไงคือคิดกลับกันนะ คนอีกสองสามร้อยชีวิต รอเราคนเดียวเพื่อจะทำงานหนึ่งชิ้น คุ้มกันปะล่ะ นี่นี่คือหนึ่งเรื่องที่พี่พี่จำเอามา ใช้เออเราไปรอดีกว่าไหมรอเราคนเดียวรอโอเคพร้อมแล้วก็บอกเราก็ทำหน้าที่ของเรา พี่เบิร์ดสอน ในคลาสซึ่งก็จำมาใช้จนถึงทุกวันนี้อยากให้น้องๆจำกลับไปใช้ ต่อไป ว่าเออเราทำงานกับคนเยอะๆต้องปฏิบัติตัวยังไงอะไรเงี้ยเออมันมันควรจะต้องมีวิธีคิด นิดนึงอย่างเงี้ยอายกตัวอย่างพี่เบิร์ด พี่เบิร์ดร้องเพลงอะไรก็เป็นพี่เบิร์ดปะ ใช่ปะ ใช่ไหม พี่เสกโลโซ ร้องเพลงอะไรก็เป็นพี่เสกปะ จะร้องอะไรก็แล้วแต่ก็มีเสียงพี่เสกนี่นะถูกไหม พี่ดาเอนโดฟิน ร้องเพลงอะไรก็เป็นพี่ดาใช่ปะ จำได้ใช่ปะ ที่นั่งอยู่เนี่ย ร้องเพลงอะไรก็เป็นตัวเราปะ มันเป็นคำถามที่หนูอาจจะเลิกล้มการเป็นนักร้องออกอัลบั้ม หรือ หนูจะมีพลังมากขึ้นมีแค่สองทาง สองทางเท่านั้น ค่ะ ที่จะต้องไปแล้วหรอ
ในพี่อยู่ถึงเช้าอย่างนั้นเตียงหนูว่าง
<laughs> มีสองทางหรือ ถ้าฝันไม่ได้เป็นจริงไม่ได้ทำงานเพลงเรามีความสามารถแล้วนี่เราได้เรียนด้วยแยะเลยทำอื่นปะ มันก็สนุกกันนะพิธีกร นักแสดง คุณไม่ได้เอ้ยพี่ไม่ได้มาล้มเลิกความคิดพวกเรา แต่จะมาสร้างพลังให้ค้นหาตัวเองและมุ่ง มุ่งไปให้ได้ วันนี้ไม่ได้ไม่ได้จะฟังใครร้องเลย แค่จะมาถามว่า ยกตัวอย่างอ่ะเอ็ม ร้องเพลง จำไม่ได้
วิมาน วิมานดิน
อ่ะ เป็นเอ็มร้อง ไม่ใช่พี่ตู่ร้อง เป็นเสียงเอ็มสไตล์เอ็มถ้าเอ็มค้นหาเจอ ครูว่าเอ็มก็ทำตามฝันได้ นึกนึกออกว่าใครร้องเพลงพี่เบิร์ด โอ้ย ปูนลองร้องมาสักท่อนดิ
อืม
ท่อนฮุกก็ได้
ครับ อืมเอาท่อนแรกเดี๋ยว
เออ เอออยากร้องอะไรก็ร้องอะอยากฟัง
เผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย
อืม
มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว อย่างกับพริกขี้หนูปานั้นเชียร์ ตัวนิดเดียวยังแสบจึงเผ็ดร้อน
อืมก็เป็นสไตล์ตัวเองเป็นเสียงตัวเอง
ประมาณนี้
คราวนี้ปูนลองไปร้องเพลงเพลงอื่นสิ
ของ
ใครก็ได้ที่ปูนชอบสักท่อนหนึ่ง
เอ่ ยากเลย <coughs> อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้
อ่ะพอคราวนี้พอปูนเปลี่ยนเพลงร้องเริ่มใกล้กับต้นฉบับละ
บอกที ครับ
นี่คือสิ่งที่หนูพี่ให้การบ้านไปไปค้นหา พี่อาจจะไม่ได้เจอหนูอีกหรือได้เจออีกในวันข้างหน้าก็ได้ในวงการอะไรเงี้ยแต่เนี้ย คือข้อที่ปูนต้องค้นหาถ้าปูนอยากจะเดินเดินต่อไป ร้องเพลงอะไรก็แล้วแต่มันต้องเป็นปูนเป็นปูนเป็นปูน นึกออกปะต่อให้เขาสร้างเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อปูนปูนก็ต้องเป็น ตัวปูนเสียงปูนสไตล์ปูนอ่ะปูน
เพิ่งโดดเรื่องเสียงเหมือน
เดี๋ยวจะโดนเนี่ย
ฝากฟ้าเบื้องบนช่วยย้ำว่าคน อย่างฉัน แม้จากมานานยังคิดถึงบ้านทุกลมหายใจ
มีส่วนใกล้ เปลี่ยนลองเปลี่ยนศิลปินนี่เปลี่ยนพี่คนอื่น
อ่า
พี่พี่คนอื่น
เพลงไทยเพลงไทย
เออได้ แมลงอ่ะ
ไม่ใช่ ยังอีกอ่า เพลงอะไรดี อ่า คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ
เออโอเคอันนี้ก็ไม่ใกล้ อันนี้ไม่ใกล้
ไม่รู้ติดเพลงไม่ออก
มันจะต้องมีแบบ ลูกจำของเสียงอะ ซึ่งมันมันหากันยากมากอะ ลูกจำเสียงสไตล์ลูกจำของวิธีการร้องอะไรเงี้ยซึ่ง ค้นหากันยากมาก เหมือนแบบ ทุกวันนี้คนที่ดังระดับโลกหรือแม้กระทั่งระดับประเทศไทยเงี้ย ไปไปร้องอะไรก็ก็จะเป็น โอ้ใช่เลยพี่คนนี้ร้อง พี่โรสศิรินทิพย์อย่างเงี้ย เอาเพลงใครมาร้องก็แล้วแต่ ก็เป็นพี่โรสป่ะ ไม่ต้องเห็นหน้าก็ได้ อย่างเงี้ยซึ่งเป็นการบ้านที่หนูต้อง ค้นหาตัวเอง หรือถ้ามันทำไม่ได้ก็ แอคเรียน acting เยอะๆตั้งใจเยอะๆเพื่อที่แบบเป็นนักแสดงที่ดี นึกออกปะ วัยรุ่น อย่าลืมที่พูดนะ ถ้าเราจะมีคอนเสิร์ตสักครั้งหนึ่งมันต้องใช้เงินสักเท่าไหร่ มีคนทำคอนเสิร์ตให้เราแล้ว นี่คอนเสิร์ตของฉัน ปอน
ครับผม
ฟังอยู่ปะ
ฟังฟัง
หลับในแล้วอะ
ไม่หลับครับผมตั้งใจฟังอยู่
คิดงี้มีมีพลัง ต้องมีพลัง ดังแล้วดังแล้วไปไหน ดังแล้วความดังอยู่กับเรานั้นแค่ไหน นึกออกปะ ไม่รู้จะไม่รู้จะพูดอะไรอยากให้ทุกคนอยู่ให้ถึงสุดท้ายสุดท้าย เพื่อให้ แฟนคลับคนทางบ้านได้ได้เห็นหนูไปนานๆเป็นภาพจำพอออกไปปุ๊บหนูก็ชีวิตเปลี่ยนเลย แต่ มันเป็นไปไม่ได้ใช่ปะ เพราะฉะนั้นตวงเอาความรู้ในบ้านไปเยอะๆ ตวงเอาความสุขบนคอนเสิร์ตไปเยอะๆคิดว่าคอนเสิร์ตของฉันฉันไปส่งการบ้านครูฉันไปส่งการบ้านครูคอนเสิร์ตของผม มีโอกาสขนาดนี้แล้วอ่ะมันต้องมีพลัง มีระเบียบวินัยมีพลัง จะไปแล้วนะ
แม่ แล้วก็อัดคลิป
ไม่ได้เขาไม่ได้จ่ายค่าลิขสิทธิ์ค่าร้องเพลงให้ ไม่ได้
เดี๋ยวพวกเรารวมตังค์ สักครึ่งชั่วโมงแสนห้าพอ
ให้พูดจ้า ไอ้นางกี้วะ มีอะไรจะถามไหม มีความตื่นเต้นใช่ไหม เวลาจะขึ้นเวทีใช่ปะ
ใช่ครับ
พี่ก็ตื่นเต้น พี่ก็ตื่นเต้น ตั้งสติ สมาธิถ้าผ่านพ้นสองท่อนแรกได้สบาย แต่ถ้าเกินสองท่อนละโอ้ แล้วผ่านพ้นสองท่อนท่อนแรกได้ มันมันจะมันจะกลับมา คนที่แบบ พี่ก็เชื่อมั่นว่าศิลปินดังๆหลายๆคนทุกวันก็ยังมีการตื่นเต้นอยู่แต่ก็เรียกเรียกสติไง คือควบสองสามท่อนแรกควบคุมไม่ค่อยได้ พี่ก็สั่น ข้างในก็สั่นมือก็สั่นตื่นเต้นก็ตื่นเต้นอะไรเงี้ย หลังๆก็เริ่มเริ่มรู้สึกว่าจะขึ้นเวทีก็ warm warm เดินไปเดินมา warm ลองยืดเส้นยืดสายลองฉันจะไปเดินตรงนี้ฉันจะ พยายามตั้งสติ อยู่กับตัวเองทำเหมือนคนดูเป็นพี่น้องเราอ่ะเป็นญาติเราอ่ะ ครูก็เป็นพ่อเป็นแม่เราอ่ะ นึกออกปะครูที่นั่งอยู่ก็เป็นพ่อเป็นแม่เรากรรมการก็เป็นพ่อเป็นแม่เราไม่เห็นมีอะไรต้องตื่นเต้นเลยปะ โอ้ my god นักดนตรีก็พี่ชายเรานึกอย่างนี้ เวทีนี้ก็พื้นบ้านเรา คิดให้ได้คิดได้แล้วค่อยๆทำไปทำไปค่อยๆทำไป โอ้พี่มั่นใจว่าระดับโลกก็ยังมีการตื่นเต้นอยู่ เขาตื่นเต้นข้างในแต่เขาไม่ออกอาการไง คือเสียงไม่สั่นมือไม่สั่น ควบคุม ได้ มีหลักการวิธีวอร์มตั้งสติ จะคอยเชียร์อยู่ที่บ้าน จะมาดูว่าใครได้อยู่นานสุด มีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้น ไปเข้านอนพรุ่งนี้เช้า ป้าแจ๋วฝากบอกว่าไม่มาให้เตรียมของแล้วก็ไป sound check กันได้เลย
ยังไงพี่น้ำ
อะไรล่ะ
ไว้พาให้พี่ภูมิ
ตอนเช้า
พุทธกันหมดเลยใช่ไหม ศาสนาพุทธกันหมดปะ
ค่ะ
ได้ได้
คาทอลิก
เป็นคริสเตียน
คริสเตียน ก็ไม่ต้องไหว้สิ
ก็ได้ไม่ไม่ไม่ได้บอกว่าอะไรคือ
ก็ยืนเฉยๆก็คือแสดงความเคารพในศาสนาแล้วก็ยืนเฉยๆ
คือใช่ครับประมาณนั้นคือ เข้ามาตาม ใช่ครับ
เดี๋ยวไว้ พี่ภูมินับถือเทพเจ้ามาพ่อ
พวกนี้สู้ๆนะ อย่าให้เห็นนะว่าในทีวีสายตาพวกเธอไร้พลังและขี้เกียจเรียนเนี่ย
คุณพระช่วย
เข้าใจไหม
มันออกขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่งั้นจะกลับมาอีกจะจะมามาด่าเลยด้วย
มันออกขนาดนั้นเลยเหรอคะ
อะไร
บ้าเขาออกตั้งใจเวลายิ้มให้ยังตั้งใจเลย
พี่อินไม่มาดูเหรอคะ
ไม่มา ไม่มีงานอ่ะ
เราก็อีกคนละแสนห้าแล้วกัน
ถ้าพี่มาพี่จะได้ดูคอนเสิร์ตที่ดีมาก
เหรอ
ครับ มั่นใจเลย
เอางี้ดีกว่าขอดูพรุ่งนี้ให้รอดก่อนนะ
ได้ครับ
ถ้าพรุ่งถ้าพรุ่งนี้รอดนะ เดี๋ยวจะกลับมาอีก
ได้
เราร้องเพลงให้ฟังด้วย ถ้ารอดนะ แต่ถ้าพวกหนูไม่รอดเนี่ยแสดงว่า
รอดอยู่แล้ว รอดอยู่แล้วใช่ไหมแม่
สอนอะไรไปนี่พูดอะไรไปนี่หูใส่ทะลุหูขวา
รอดอยู่แล้ว
อ่ะพูดแล้วเหรอ
อะไรเด็กผู้ชายคนนี้
รอดรอดรอด เนี่ยผมชอบพี่มากเลย
ผมขอรูปไปได้ไหมครับ
วงวง
ผมขอรูปไปได้ไหม
นูโวกัน
เขาไม่เหรอ เอาละ
พี่ไม่อยากเก็บไว้ พี่ไม่อยากเก็บไว้รีบๆให้
พี่อยากเก็บไว้นะพี่บานเป็นจานเชิงขนาดนั้นน่ะ
ไปดูดิคิว
ผู้หญิงคนนั้นใครอ่ะ
ผมก็ตามหา
ไม่รู้ครับ
อ้าว
ใครก็ไม่รู้เนี่ย
ที่โรงเรียนเดียวกับคิวหรือเปล่า
ไม่ใช่
เฮ้ยหรือว่า
ไม่รู้ใครไม่รู้ใครไม่รู้ใคร
หรือว่าถ่ายกันสองคนเหรอไม่ผมเห็นสองคนนะพี่
เฮ้ยเขาทำท่าเด็กแว้นเหมือนเด็กเลยวะ
เฮ้ยมีคนนึงอยู่ตรงนี้นี่อีกคนนึง
นั่นพี่เสริมพี่เสริมมือโซโล่ แต่ผู้หญิงคนนั้นใครอ่ะ
ไม่รู้
พี่นึกว่าญาติคิว
ไม่ใช่
แฟนแต่เด็กอย่าง
ไม่ไม่รู้จักครับ
เออใครคือคนที่แสดงตัว
เรียนด้วยกันหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่ใช่ครับไม่ใช่แน่นอนไม่รู้จักไม่รู้จัก
เป็นคนที่เหม่อลอยพอสมควร อ๋ออ๋ออ๋อน้องน้องนึกน้องนึกนึกไหนวะนึกไม่ออก
นึก นี่พูดไปนี่มีพลังกันมากไหมเนี่ย มีพลังกันขึ้นมามากไหม เอออย่าคิดนะว่า ตัวเองอยู่ในเนี้ยแล้วแบบว่ายังไงออกไปก็มีสังกัดอย่าคิดแบบนั้นเด็ดขาดถ้าคิดอย่างนั้นนะแพ้ตั้งแต่ ตั้งแต่ยังไม่ทำอะไรเลย แพ้ไปเลยฉันจะไม่เชียร์พวกเธออีกเลย แพ้เลยถ้าคิดว่าเอ้ยคิว โอ้คิวออกไปก็
ไม่มีทาง
มีสังกัดเดี๋ยวเขามีงานเพลงเดี๋ยวก็ได้เล่นละครเดี๋ยวเป็นพิธีกร <laughs> คิดอย่างเงี้ยแพ้ไปเลย
ผมเคยตกงานแล้วผมรู้
เออ ต้องใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์เว้ย เข้าใจก่อน ไปขึ้นนอนคิวเก็บไว้เลย
อยากรวยต้องกินกล้วยหอมครับ
ทำไมล่ะ
อะไรอ่ะ
นักเรียนทำความเคารพครับ
เอาหน้าห้อง สู้ๆนะสู้ๆนะสู้ๆทุกคน
แต่ก่อนพี่อินนี่ต้องอ๋อตอนนี้
สู้ สู้ๆขอวางหน่อยได้ไหม สู้
ไม่จักรจันทร์ทำไมโทรศัพท์แกอยู่
อย่าลืมค่ะ
อินร้องเพลงนี้พี่อินร้องเพลง
ไม่หรอก
ไม่ร้อง
โยกตัวยังไงอะคะ ร้องเพลงนี้แล้วโยกตัวยังไงอะ
วันนั้นพี่เชียร์นัทวิทย์อยู่ก็ร้องครับ
จริงเหรอคือหนูร้องแล้วหนูเป็นหุ่นยนต์อะ
ผมจำได้
เหรอขอแค่รักคนเดียว
เล่นให้ฟังหน่อยครับกีตาร์เป็นนะครับ
คงตื่นเต้นมั้ง
เท่านั้น หมายถึงฉันคนเดียวก็เดินไปสิ
เล่นไปแข่งใช่ป่ะ
อยากจะฟัง
โอ้ยี่สิบปีแล้วพี่เสียงเหมือนเดิม
ร้องเหมือนนะ
พี่ไม่มีความเป็นตัวของตัวเองเลยนะคะเหมือนต้น
ไอ้น้ำ
แต่รักไม่น้อยลงไป
ร้องไปเลย
ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์
จะบอกว่าเพลงเนี้ย
ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ
มันเหมือนไม่ได้ร้องเลยเหมือนขึ้น
ขอให้เหมือนเดิม
ขึ้นมาเมโลดี้ก็จะไม่ได้แบบ
ใช่
หรือว่าเราอย่างหนึ่งที่เราต้องรู้จักคือเราต้องรู้จักเพลง ว่าเพลงเดี๋ยวนี้ ต้องการ โอ๊ยหรือเล่าเรื่องไหม อันนี้มันเล่าเรื่องนะ
อินใช้ feel ไหนคะ happy
ยิ้มอย่างเดียว รักเท่านี้ที่เคยให้ไว้
พี่มีกีตาร์ไงหนูไม่มีไง
รักเท่าก็ไม่ต้องใช้กีตาร์เลยขาไม้ไง
ยืนกับพี่เลยเหรอคะ
แล้วแต่อันนี้พี่ไม่กล้าดีไซน์
จริงๆหนูก็อยากยืนอยู่กับพี่
กีตาร์มาแล้วครับผม
เธอฟ้า
สักหน่อยครับสักหน่อยสักหน่อย
รักขอให้รักมันจะให้เล่นให้ได้อ่ะ
ไม่เคยมีใคร ว่าเธอ
ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม
เออก็แค่นี้
จำใจ
คิดอะไรรู้ป่ะคิดถึงแม่ แล้วร้องดีเลยเชื่อ ถ้าคิดถึงแม่
ใช่
จากทีมงานลิขสิทธิ์มาแล้วครับผม
หนูก็
ไม่เอาอีกแล้ว
คิดถึงแม่
หนูก็จะเดินไปร้องให้คุณแม่ฟัง
วีนี้คือวีที่แม่เลือกมาใช่ป่ะเพราะฉะนั้นคิดถึง
เอามาจากไหนเนี่ย
น้ำ
แม่
เดี๋ยวขาตั้งใหม่อยู่ข้างหลังไอ้ขาตั้งโอ้โหมีอยู่แค่นั้น
คิดถึงแม่ อะไรคะรวยและดังและรักษาความดีเอาไว้ด้วยรวยดังและลืมตัวเปล่าประโยชน์เข้าใจเปล่า
ขอบคุณค่ะ
ครับเจอกันขอให้ทุกคนโชคดีนะ
ขอบคุณครับ
ลูกกตัญญูเจริญทุกคนเชื่อดิ
ครับ
สาธุเอาด้วยเอาด้วยเอาอวยพรนะเอาตัวเองด้วย
รักแม่ครับผม
เอาตัวเอง เอาขันไปส่งทางออกบ้านหน่อยดิ
อ้าวไปพี่พงษ์
ไปไม่เป็นไรเดี๋ยวตำรวจรออยู่
งง
ต้องต้องลง
แล้ว ตอนนี้สามสี่นายรอข้างหน้า
ตำรวจสากลด้วยนะตำรวจสากลด้วย
ประตูออกใหม่ที่รู้เปล่าอยู่ไหน
พี่แม็กลืม
ต้องลงสระน้ำครับ
ไปครับ
อะไรนะ
ต้องเปิดเปิดก่อน
มันมีตัวเองมันเหนื่อยมันบอกว่าไม่เคยสอนไม่เคยสอนเด็กเยอะขนาดนี้บอกว่า
อ๋อตอนตอนนี้แบ่งเป็นห้าคน
ใช่ใช่มันจะเหนื่อยตอนสอนสิบห้าคนเนี่ยอะไรเหนื่อย
เรามาถ่ายรูปร่วมกันเถอะเลย
รูป เอ้ย
เรามาชักภาพกัน ถ่ายรูปมา
ถึงแล้วสักภาพ
รูป
ให้พี่อินเซนครับเดี๋ยวน้ำไปถ่ายหน่อยแล้วกันน้ำพี่ถ่ายหน่อย
อะไรอ่ะ อย่างนี้
อันนี้คืออะไรเขาเรียกว่าอะไรเลนไฟ
โทษ
หลายเจน
ยังอีก
เฮ้ยเขียนงี้ปะ
ไม่ใช่
เมื่อกี้แล้ว
ห้า
เห็นเปล่า
ห้าวันเลยห้าวิแล้ว
ห้าวันเลยเหรอ
ต้องอยู่ไหนวะ
ห้าวัน
ก็เห็นเลยค่ะ
โอเค
หนึ่งเอาพี่อีกนี่ หนึ่งสอง
ห้า
ขาสั่น ขาสั่นมากเลย
ไม่รู้ผมเด็กแว้น
แรงอ่ะ
เด็กแว้นเด็กแว้น
ขาสั่นอย่างเงี้ย
จัดเด็กแว้นแล้วรูปหนึ่ง
เอาอีกไหม
เอาอีก
กันกัน
เอาสักเอาสักสองวีก็พอแกถือไหม
ให้เลือกเลือกถ่ายรูปต้องน้องน้องน้องมุกครับ
ไม่เอาถ่ายด้วยกันดิ
ไม่ถือถือเงี้ย
เดี๋ยวออกไปแล้วแกดังฉันก็ไม่ได้เรียกว่าแกหรอก
ครับ
มาได้ บีบมาบีบมา
พี่ไม่เห็นบังเราอยู่นะไม่เห็นจะกระจัดแล้ว
เดี๋ยวนะ
โอเคนะหายได้ตำแหน่งยัง
อะไรกัน
อะไรกันคนเดียว
เดี๋ยวนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้
เฮฮาตลอดโลกเดี๋ยวจริง
มีพลังนะพวกนี้มีแล้วก็มีทุกทุกวันด้วยไม่ใช่มีพรุ่งนี้วันเดียวเข้าใจเปล่า
เอางี้ถ้าพรุ่งนี้แสดงไม่ดีผมจะ
จะ
อะไรครับ
ถ้าทำได้ดีแล้วมีพลังทุกคนเดี๋ยวจะกลับมาหา
ครับยังไงเราก็เจอกันแน่นอนครับ
คือจริงๆ
แต่ถ้า ไม่ดีแล้วคิดที่พูดไปไม่ได้คิดเองไม่ได้วิธีคิดไม่ได้เนี่ย เรื่องแก
ผมได้แน่นอน
จับแล้วดูพลัง
เฮ้ยเราเคยโชว์แล้วหลุดเหรอไม่มี
ไม่เลยไม่เคยหลุดแม้แต่ครั้งเดียว
กัดฟันกัดฟันยับเลย
เอาออกข้างไหนเหรอ
เนี่ยครับสระว่ายน้ำเลยครับลองไปต้องต้องครับเจ้าหน้าที่ครับผมเจ้าหน้าที่ทุกคนพร้อมไหมครับเจ้าหน้าที่พร้อม
ครับผม
ออกทางนั้นจริงเหรอ
พี่บูพี่เอิร์ธ พี่อินจะเอาอะไรครับผม
ไปทางนู้นเหรอ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่นี่ค่ะนี่ค่ะ
เฮ้ย
ประตูอยู่ข้างล่างจริง
ประตูนี้ได้เลยค่ะ
ไม่ออกออกไม่ได้
พี่เข้ามาทางไหน
พี่เข้ามาทางไหนครับ
ไม่ก่อนถามต้องถามพี่อินไอพี่อิน
แล้วพี่ไปทางนี้ได้ไหมทางนี้มันไกลมากเลยป่ะ
ทางนี้ไม่มีทางไปมีมีแต่ทางโน้นกับทางนี้ค่ะ
ต้องไปหลังบ้าน
นี่คือออกหน้าบ้านเลย
เดี๋ยวให้พี่เมย์ออกไปส่งครับผม
เมย์ออกไปส่งพี่
บายพี่เมย์
เมย์กำลังออกไปแล้วครับผมน้องเมย์กำลังออกไปแล้ว
เข้ากลาง
พี่อิน
แกคงเข้ามาทางนี้เปล่า
ดีอ่ะ
ถูกค่ะ
ระวังนะพี่ระวัง
อันนี้ออกหน้าบ้าน ไม่ใช่แล้วแหละพี่เมย์ปิดปิดปิดทาง
เราเดี๋ยว
เออพี่ทีมงานครับผิดทางครับผม
พี่สวัสดีค่ะไม่กล้าไปไหน
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
บายบาย
บายค่ะ
Good luck to you สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้โหรีบปิดเชีย
อ้าว
จำ
ลักพาตัว
เดี๋ยวนะเข้าบ้านก่อน
ล้อเล่นล้อเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไร
ตริงกลาง
มันไม่ได้ใส่รองเท้า
เตรงประมาณไตร
เด็กน้อยถ้าเด็กน้อยน้องน่ารัก
เฮ้ยโอ้โหเกะกะกันหมดเลยเนี่ยเดินอะไรกันเยอะแยะเนี่ย เมื่อกี้ไอ้ปอนไอ้ปอนไอ้ปอนร้องขอได้แรกบนโทในห้องน้ำร้องไงนะมันร้องไงตื่นดื้อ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 ตีด
ฮะ
คืออะไร อะไรอะไร
ขอพี่เขาไว้แล้วไม่เก็บล่ะ
ยังอ่านไม่เสร็จ
บุยบุยยังไม่ได้
แล้วนะครับผมแล้วก็กินเย็นดีกว่า
ใครเนี่ยใครเนี่ย
ไม่รู้ เหมือนหมวยอะ